โอเค วันนี้เราก็ ขี่เจ้าน้อน zh2 ไปรับ GTR R34 นะครับ หอยยอยอ บรรยากาศเลิกงานรถก็จะดีๆน้อยๆ ใส่ จิวตลอดนี่มืดมืดตึ๊บมืดตึ๊บตื้อจริงๆ พอต่อจิวปั๊บลมก็เข้าไม่แล้ว เรากลับไปเรื่อยๆเนี่ยเรากลับไปแถวๆประชานุกูลดู ไอ้ยารถติดก็ร้อยนี่ตรงไหนหน้าเดอะมอลล์นี่ติดยุบยับลาวตา ไอ้ยาพูดติดปะนี่อันนี้รถ ติดเลยวะ อุตส่าห์ มีคนให้ GTR มา คันหนึ่งแล้ว เดี๋ยววันนี้เอาตัวน้องzh2ไปรับ GTR R34 นะ รถแรงมันต้อง ไปรับรถแรง อย่ารถติดเลย ติดยุบยับติดยุบยับ อย่าโค้งนี่คือแบบนี่ถ้าฝนตกนี่เสียวไปนะ พื้นนี่แวววับ ขี่นี่ต้องระวังระวังหน่อยในทางโค้งเกิดมานี่แล้วกี่ดินไป โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปตั้งหลัก บรรยากาศสะดวกสบายเนื่องจาก ผมไม่ค่อยสบายประมาณ 4-5 วันนั้นไม่ได้ขี่มันเลย วันนี้ก็ได้มีโอกาส กับขี่มันสักนิดนึง โอ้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  เราเน้นขี่เรื่อยๆนะ ไปแบบเจ็บๆ เราขี่รถบนสะพานตรงนี้เราจะขี่แบบเบาๆหน่อยๆนะ ผลเนื่องจากรถฝั่งนู้นไม่รู้อีวุ่งมาเราต้องหรือนะ เราต้องแบบ save ชีวิตตัวเองไว้ สักนิดนึง สาว่ารถเข้าเมืองรถไม่ค่อยติด ขาออกนะ โอ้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  พี่แกก็รีบแรงเว้ย อย่าเกตา เอ้ยยอ มันออกมาจากรูไหนนี่อ๋อ อ๋อลืมเราต้องไปวนสะพานนี่หว่า เราก็ขี่รถ ตามตูดไปเรื่อยๆก่อนนะเดี๋ยว ขี่กรานมุดแล้ว อ้ยอ มาแล้วมาหากาบรถติด ใส่จิวประหลอดมองไม่ก็รู้เรื่องอย่างกันนะอันนี้มืดไม่มืด เอากระเป๋ย ไอ้ยะ ขี่เจ็ดลาวเลยเว้ย อ๋อที่ติดนี่มันติด เลี้ยวขวาไป ไอ้นี่ไหมวะ ไม่ได้ขี่นานนะรู้สึกกัดแปลกๆไอ้ยาไฟเขียวไหมวะ เอามันติด <laughs> มันติดยูเทิร์น หน้า โรงพยาบาลนนท์นี่ไฟเขียวดู กี่ทันไหมวะ แหล่ส่งแล้วไม่น่าทันเหรอ โอ้ทัน เส้นนี้ต้องขี่ระวังระวังเพราะว่ารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเยอะ พอวิ่งแถวนี้มันไม่ค่อยมีอะไรกิน โอ้ พอเปิดจิวก็ ลมเข้าไม่ปับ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  โอ้ ตุดลอยไปเลย เดี๋ยวนะคนโดคนที่ให้R34อยู่ตรงไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะเอาเรื่อง มันอยู่ดีไหลอยู่ตรงไหนวะ ตึกนี้ไหมวะ แต่ว่าน่าจะใช่ เฮ้ยไม่ใช่วะอันนี้ลุมพินี
ขมับแม่ง
ไอ้ยา มันเลยยังวะ อยู่ตรงไหนอ่ะ ไม่ทันอะไรหลงแล้ว อยู่ตรงไหนวะ <laughs> จะเรียกเข้าลุมพินีเจ้ย ไอ้ยา อยู่ตรงไหนวะ ใคร ไม่หลงก็เลยจริงๆนี่ อยู่ตรงไหนวะ ตึกนู้นไหม แล้วบอกว่าตึกใหญ่ๆเมื่อกี้ก็ตึกใหญ่แล้วนะ เอาวิ่งไปเรื่อยๆ ไอ้เหี้ยนี่โรงพยาบาลแล้ว เอ้า ไอ้อยู่ตรงไหนล่ะบ่าว ลงแล้ว แล้วกัน กลับรถตรงไหนอะทีนี้ ไอ้ยา หายแล้วกลับรถ ไกลกระร้อย เฮ้ย เดี๋ยว ขอพยาตัดกล้องก่อนเดี๋ยวขอจอด เลมแบบสักนิด โอ้ย ปั๊บปั๊บ มาแล้วหนีเสือพึ่งจระเข้ ยึดพ่อมติดยาวเลยทีนี้
A few minutes later.
หลังจากที่ ดูแมพ มาอย่างจำจอง มันบอกว่าพาโอ้ยเหี้ย พากูมาทางลัดไหนวะ ไอ้เหี้ยโต้ก็ลั่นด้วยนั่นมาในซอย โบบาโบบาโบบาเลย ไปทางไหนอะทีนี้ แซ่น่ะ ขวาเลต้าบ้านคน
ขมับแม่ง
ขวาขวา โอ้ยเดือดดอกเดือดดอก อย่ากัดเด้ออย่ากัดเด้อ แม่กว่าจะไปเอา R34 ได้แลต้าลำบากว่ะ ทางลัด มีรถเก๋งมามีรถเก๋งมา มีรถเก๋งมาแสดงว่า เราต้องไปเส้นนี้ได้ เลดไอ้ยาและซอยอย่างแคบ ปั๊บปั๊บ แล้วบนปือต่อหายจำไม่ได้แล้วลืมเนี่ย คนดูพี่ปูอันนี้ไหมวะมีไหม ไม่มี ซ้ายขวาแล้วทีนี้ ฮ่า เอาแล้วจอดดูแมพผิดแล้วเดี๋ยวแป๊บ
A few minutes later.
ไปไปมามาไม่ใช่ซ้ายบ้านคนแล้วนะ ยาวแล้วเดี๋ยว หาย ปั๊บ ไปประชาชื่นนะ โอ้โห ลูกระนาดนี่เอาไว้ให้วิบากยกโล เอา ขวาแล้วก็ซ้าย มีรถตามหลังอยู่กันนั่น ว้าว โอ้ยชอ โอ้ทาง กูจอดเลยแมปแล้ว
A few minutes later.
เขาน่าจะงงว่าเป็นหรือเปล่านี่หลงทาง แล GPS ไม่เป็น ฮ่า ประชานุกูลนึกว่าอยู่ ไม่ข้ามผ่านที รถเยอะกันดู โอ้โห BM กดมา อารมณ์แบบไม่รู้ไปโกรธใครมาแล้วก็เบรกหัวทิ่มไปเลย ทางเข้าอยู่ไหนล่ะ มารับของครับ ครับ ไม่นานครับมารับของครับ ครับ โอเค ขอบคุณครับ โอ้ มาเจอแล้วครับมาเอา R34 นั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตรับ R34 ก่อน โอ้ มีอะไรกินแถวนี้ เฮ้ย มาเร็ว คอนเทนต์มารับรถ GTR Skyline R34 เฮ้ย โอเคเดี๋ยวขอปิดคลิป